สวัสดีครับ
วันนี้น้องเชบูจะทำอะไรครับลูก
ระบบสุริยะจักรวาล
ไหนขอดูซิไหนระบบสุริยะจักรวาล อ๋อแบบนี้เหรอ อ๋อเดี๋ยวเชบูจะทำแบบนี้ใช่ไหมครับไหนมีอะไรบ้างเชบูมีอะไรให้ดูบ้าง
มีสีมีวงแหวนมีกระดาษอะไรไม่รู้ดำๆ
อ่ะอันนั้นอะไรอ่ะลูก
ตั้งเส้นโคจร
อ๋อมันตั้ง
ให้มันหมุนหมุนหมุนไง
อ๋อตั้งเส้นโคจรให้มันหมุนหมุน หรอแล้วไอ้ขาวๆกลมๆอันนั้นอะไรอ่ะลูก
อ๋อคือ ลูกกลดาวเคราะห์ลูกกลม ลูกกลมดาวเคราะห์ครับระบาย
อ๋อน้องจะระบายสีใช่ไหมสีมีสีอะไรบ้างไหนน้องลอง
มีสีแดงเหลืองฟ้า เขียวส้มม่วงครับไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาระบายสีกันเลย ตอนนี้ระบายสีเสร็จแล้วครับ ตอนนี้จะมานับดาวกันครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9
ทำไมถึงแยกฝั่งอะครับลูก
เพราะว่านี่คือดาวเคราะห์ชั้นในนี่คือดาวเคราะห์ชั้นนอก
อ๋อดาวเคราะห์ชั้นในมีดาวอะไรบ้างครับ
ดาวพุธดาวศุกร์โลกดาวอังคาร
โลกเหรอโลกที่เราอยู่อะนะครับ อ๋อดาวดวงนั้นเหรอ อ๋อแล้วที่เหลือแล้วหลังจากนั้นนะครับระบบสุริยะชั้นนอกมีอะไรบ้างครับ
ดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวยูเรนัสดาวเนปจูน
เชบูจะเล่าอะไรให้ฟังอีกไหมครับ
นี่ครับ
เล่าเลยครับ
มันโคจรอย่างนี้ นะมันมีตามโคจรนะ อ๋อ เดี๋ยวให้บัวอธิบายทีละดวงได้ไหมครับว่าลักษณะเด่นของดาวแต่ละดวงมีอะไรบ้างได้ไหม ลักษณะเด่นก็คือ มันมีสีอะไรมีขนาดยังไงอยู่ลำดับที่เท่าไหร่โอเคไหม ที่หนึ่ง
อ๋อลำดับที่หนึ่งใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด ไล่เลยครับ
ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์สีเทาสีดำๆเพราะ
อืม
ดาวพุธมันไม่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด
อ๋อมันร้อน มันร้อน
ร้อนแล้วมันก็ไหม้ไปเลย
ดาวต่อมาดาวสี
เหลือง
เหลืองเป็นดาวอะไร
ดาวศุกร์
ดาวศุกร์
ร้อนที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล
ทำไมร้อนที่สุดอะลูก
เพราะว่า ดาวศุกร์ มีภูเขาไฟ
อ๋อเหรอดาวศุกร์มีภูเขาไฟเหรอครับ โอ้แล้วดาวดวงที่ถัดต่อมาล่ะครับ
โลก
โลกของเรา โลกของเราเป็นยังไงครับ
เป็นดาวมีฉายาว่าดาวเคราะห์สีฟ้า
ดาวเคราะห์สีฟ้า
เพราะว่า น้ำอ่ะคือสิ่งมีชีวิต
มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในน้ำ
ครับ
ใช่มันก็เลยมีพื้นที่สีฟ้าเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วคนเราอยู่บนไหนลูกอยู่
บนประเทศ
บนแผ่น
รัสเซียประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันเป็นพื้นดินใช่ไหมเราก็อยู่บนพื้นที่สีเขียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยเชบูเกิดความสงสัยแล้วเนี่ยทำไมโลกอ่ะ มันมีแต่สีทำไมมันไม่มีคน โผล่ขึ้นมา ต้นไม้โผล่ขึ้นมาบ้านโผล่ขึ้นมา สัตว์ป่าโผล่ขึ้นมา
ก็โลกเชบูอ่ะในระบบสุริยะมันดวงนิดเดียวเห็นไหม เชบูตัวใหญ่กว่าโลกอีก <laughs> มันจะโผล่ขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ
มันไม่เราไม่ใช่ยักษ์นะจะโผล่ได้ไง ใช่ป่ะ
<laughs> ใช่ อ่ะต่อลูกต่อ
ยักษ์แบบโผล่ไปชั้นบรรยากาศเลย
<laughs> อ่ะดาวต่อไปดาว
ดาวอังคาร
ดาวอังคารมองไม่ค่อยชัดเลยลูกเอาระบบชั้นนอกออกไปก่อนได้ไหมวนออกมาอีกด้านหนึ่งก่อน อ่าโอเคอันนี้ดาวอังคารอ่ะลักษณะของดาวอังคารเป็นยังไงครับ
เป็นสีแดงสีดำ
อ๋อเพราะมันมีอะไรอยู่ในนั้นไหม
มีภูเขาไฟสี่ ลูก
ภูเขาไฟสี่ลูก อ๋อแล้วไงต่อลูก
และพื้นผิวของดาวอังคารเป็นหินสีแดง
โอเค พื้นหินของดาวอังคารเป็นหินสีแดงอ่ะหมดหรือยัง
ยังไม่หมดเหลือดาวเคราะห์ชั้นนอก
อ่ะดาวเคราะห์ชั้นนอกเริ่มดวงแรกเลยดาวอะไรลูก
เดี๋ยวจัดก่อนดิ
อ๋อจัดก่อนอ่ะจัดก่อน อ่า ดาวเคราะห์ชั้นนอกดวงแรก
ดาวพฤหัส
ดาวพฤหัสมีลักษณะยังไงครับ
ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล
อ๋อใหญ่ระบบที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลแล้วยังไงต่อลูก มีสิ่งมีชีวิตอยู่ไหมมีสิ่งมีชีวิตอยู่ไหม
และ ไม่มี
เพราะ
สภาพอากาศไม่ดีขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าที่กำลังจะดูดดาวหาง
อ๋อ อืม
แล้วมีสายฟ้าฟาดบนขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้
ครับ จุดแดงใหญ่คืออะไรครับ
คือพายุ
พายุ พายุหมุน
ขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่อยู่บนดาวอะไรครับ
พฤหัส
อ๋ออยู่บนดาวพฤหัสต่อไปจะไปดาวไหนครับ
ดาวเสาร์
ดาวเสาร์เอาดาวเสาร์ออกมาให้ดูหน่อย อ่าโอเคแล้วสัญลักษณ์ของดาวเสาร์มีอะไรนะ
มีเกรกไว้ปอดเหมือนดาวพฤหัส
อยู่บนไหนลูก
อยู่บนขั้วโลกเหนือไม่มีขั้วโลกใต้
อ๋อไม่มีขั้วโลกใต้มีขั้วโลกเหนืออย่างเดียวลักษณะมันเป็นยังไงครับ
ลักษณะมันคล้ายๆกับ ดาวที่มี เขาเรียกว่า ดาวที่มีเมฆสีเหลืองแล้วมันก็ยังมีวงแหวนอีก
อ๋อมีวงแหวนด้วย วงแหวนมีกี่ชั้นอะ โอเคมี7ชั้นแล้วไงต่อครับ
แต่ก้อนหินของดาวเสาร์อ่ะมันรวมเป็นพันๆก้อนถึงจะได้เป็น7ชั้น
อ๋อโอเค แล้วมีอะไรอีกไหมครับสำหรับดาวเสาร์
ไม่มีแล้วค่ะ
ต่อไปเป็นดาวอะไรครับ
ดาวยูเรนัส
สีไหนเอ่ย
โคจรกำลังโคจรอยู่
อ๋อมันมีลักษณะเด่นยังไงลูก
ดาวยูเรนัสเป็นมีมหาสมุทรเรียกว่ามหาสมุทรแอมโมเนีย
มหาสมุทรแอมโมเนียมันเป็นยังไงอะ
มันเป็นมหาสมุทรแบบน้ำอ่ะผสมกับแอมโมเนียกลายเป็นมหาสมุทรแอมโมเนีย
แล้วคนอยู่ได้ปะ
ไม่ได้เดี๋ยวจมน้ำตาย
อ๋อจมน้ำตาย แล้วดาวอันสุดท้ายล่ะครับ
ดาวเนปจูน
ดาวเนปจูนลักษณะเป็นยังไงครับ
ลักษณะหนาวมากถ้าคนลงไปในดาวนี้ คนก็จะแข็งตายมีเหมือนกับดาวยูเรนัสเลยสนุกไหมครับได้ความรู้เยอะไหมครับก็มาดูพี่เชบูใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ